ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แคปคลิปนี้แล้วส่งหาโอทักหาโอนะครับผมมีน้ำมันวันรับรถให้ด้วยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคนนะครับพบโอมิซูรุ่งเจริญพระรามสองนะครับวันนี้โอมีรถดีๆสวยๆอีกหนึ่งคันมาแนะนำนะครับกับเจ้าสี่ประตูตัวสูงนะครับเกียร์ออโต้นะครับด้านหลังโอนี้นะฮะแต่งพร้อมส่งมอบแล้วนะครับกับโปรดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวอะไรอะไรไปบ้างกับในการแต่งคลิปนี้เดี๋ยวพาชมครับผม เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับที่ลูกค้าที่ทุกคนกำลังเห็นในตอนนี้นะครับเราในเรื่องทำการใส่ชุดแต่งด้านหน้าที่เป็นหูแดงให้แบบนี้นะครับรถมันเป็นสีเทาดำนะครับแต่งในเรื่องตัวชุดแต่งที่เป็นตัดดำแล้วก็หูแดงเนี่ยมันจะดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมาก็คือในเรื่องตัวครอบไฟหน้านะครับที่เป็นในเรื่องตัวครอบไฟหน้าสีดำเงานะแล้วก็คิ้วตัว C นะครับของเดิมตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับเราก็ทำในการเรื่องติดตัวครอบเข้าไปนะครับเป็นสีดำเงาเข้าไปแล้วก็ในเรื่องติดครอบไฟด้านหน้าเข้าไปอีกนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้านะครับโอติดในเรื่องตัวโลโก้ที่เป็นสีเงินเพื่อตัดตัวรถให้มีมิติโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ติดในเรื่องตัวสกู๊ปด้านหน้านะครับเพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นไปครับผมมาในส่วนต่อมาด้านข้างนะครับนั่นคือในเรื่องตัว คิ้วซุ้มล้อด้านหน้าที่เป็นแบบมีหมุดนะครับโอติดในเรื่องตัวที่เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบดำเงาให้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีมิติดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับและในส่วนต่อมาก็คือในเรื่องตัวราวหลังคานะครับคิ้วกันสาดตรงรุ่นฟิล์มเซรามิกฟิล์มสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการความเข้มเท่าไหร่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะครับและที่ขาดไปไม่ได้นะครับที่รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแบบที่เห็นกันตอนนี้นะครับนั่นคือในเรื่องตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์โอมีให้เลือกถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลายนะครับหรือใครที่ต้องการทำเป็นในเรื่องชื่อบริษัทชื่อลูกชื่อแฟนต้องการทำเป็นแบบไหนลายไหนก็บอกกันได้ครับผมส่วนต่อมานะครับก็คือในเรื่องตัวเบ้ารองมือจับนะครับตัวเบ้ารองมือจับผมก็ติดเป็นในเรื่องตัวสีดำเงาให้นะครับแล้วก็มีโลโก้คำว่าไททันสีแดงหยอดแบบนี้ให้ด้วยครับผมมาในส่วนด้านท้ายนะครับก็คือในเรื่องตัวกระบะ liner แล้วก็ในเรื่องตัว roll bar แขนยาวนะครับตัวนี้จะเป็น roll bar แขนยาวของตัว Outlander นะครับสามารถผูกของใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยในเรื่องกับอุปกรณ์ที่เราผูกยึดมากยิ่งขึ้นครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับที่โอพาทุกคนไปดูนะครับกับเจ้าสี่ประตูตัวสูงตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับกับโปรดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่งให้ครบจบแบบนี้ตามคลิปเลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับโอขอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่ต้องการซื้อรถโทรหาโอพระรามสองได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สาม นะครับยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับหวังว่าจะได้รับใช้ทุกๆคนนะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แคปคลิปนี้แล้วส่งหาโอทักหาโอนะครับผมมีน้ำมันวันรับรถให้ด้วยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมวันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ